สวัสดีค่ะ เอ๊ะใครอยู่ข้างหลังกล่องอันนั้นนะ เอ้ย ใครอะ ชื่ออะไรคะ
น้องเบล
ชื่อ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมาโชว์อีกแล้ว
เอลซ่า
เอลซ่าทำอะไรเนี่ย สวยจังเลย
ข้างหลัง
ข้างหลัง ข้างหลังมีใครบ้างอะ
เอ็นนา เอลซ่า
แล้วเขามีอะไรอ่ะ เขาทำอะไรกันอ่ะ เขาเอาไว้ทำอะไรกันน่ะลูก
หวีผม
หวีผมเหรอคะ ติดกิฟต์
หวีหวี กิฟ
แล้วก็ใส่อะไร มง
มงกุฎ
มงกุฎ มีต้มหูไหมอ่ะ ไหนมีต้มหูไหมขอดูหน่อย
ไม่มี
ไม่มีเหรอคะ อ๋อ น้องเบลซื้อมาจากที่ไหนคะ
ที่ที่อะไรที่ที่ต้องเดินไกลๆต้อง
เหรอ ใครซื้อให้
พี่กับกับไปพี่ป๊ากับพี่บุ๊กกับแม่
กับแม่ ขอบคุณแม่หรือยัง
คุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แกะ
แกะเลยไหม แกะเลยไหมคะ แกะตรงไหน
นี่
อ่ะมา
เลย ดีใจ
ดีใจ ดีใจตลอดอะเบล
ไม่ไม่เห็นเคยขอบคุณแม่
ขอบคุณแล
ว้าว้
ว พี่บัวขอบคุณแม่หรือยัง
คุณลง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างๆก่อนลูก เดี๋ยวช้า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 
ขายหมดเลย
อ่ะน้องเบลดึง ดึงกลับออกออก อ่ะดึงเอลซ่าออก ดึงนี้ อ่ะดึงค่ะ โอเค ไหนทำอะไรได้
พี่เหรอ
ไหนแม่ดูสิ ต้องแกะไหม ไม่ต้องมั้งแกะหวี ใช่ไหมคะ
ใช่